สวัสดีครับเพื่อนๆ
เพื่อ
ตอนนี้ผม อ่ากำลังจะกลับบ้านนะครับ ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากผมมาขายน้ำอ้อยสดนะครับที่ตลาด
เดี๋ยวพอ
ทองคำนะ
ด้วย
เหลืออยู่ครับ
ให้ขวดนะ
เอาขวดมีขวดสิบบาทยี่สิบบาทก็มี
เอาขวดที่บาทสองขวด
ขวดสิบบาทสองขวดนะครับ เอาเย็นบอ
เอาเย็น
<laughs> เย็นๆนะครับ ขายขายดีบอขายของ
แล้วแม่สวย
มาสวย
เออขายดีดอกส่วนเกี่ยวขาวด้วยนี่เงียบ
ไอ้ถุงผมเก็บแล้วเดี๋ยวผมวางนี่ได้ไหม
แต่ว่า
ครับ เอาหลอดบอเอาหลอดไหมครับ
บอกว่า
เอาหลอดไหมยี่สิบบาทของผมครับ <laughs> มาสวยโอ้ผมมัน
ทั้งมาสวยทั้งมันเงียบพร้อมไหม
โอ้มันนี่เงียบ
ปกติกับมันปกติซ้ำนี่ก็บ่พอขายหรอก
อ๋อ
แต่ แต่เสมอเดี๋ยวมันเอารถเกี่ยว
วันนี้วันนี้ไปเกี่ยวข้าวเลยวันนี้ คน
เออ เฮ็ดของขายก็แม่
ใช่ของขาย ผมหมายถึงว่าคนที่มาเดินอ่ะวันนี้ไปเกี่ยวข้าวกัน
โอ้บ่แล้วเจ้าอันบ่ได้เกี่ยวข้าวแม่แต่ก็เลยบ่ได้ค่อยซื้อหยัง
อืม
แต่ก็บ่มา
ครับ
แต่ก็ไปซื้อของรูดของนำ
อ๋อผมก็เงียบๆวันนี้
ตลาด
เงียบๆครับ ครับขอบคุณครับ ครับผม ก็ ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับอะไรพอดีพี่ก็มาซื้อยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ เช่นเคยครับผมจะนับเงินให้ดูนะครับว่า เป็นตัวอย่างนะครับเป็นเป็นแนวทางว่าว่าขายของตลาดนัดนะครับ ที่ผมรีวิวเมื่อคลิปที่แล้วนะครับในคลิปเมื่อเช้าเนี่ยได้เงินเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ตอนนี้ตลาดวายเรียบร้อยแล้วนะพ่อค้าแม่ค้าเก็บของกันไปนะครับ อ่าเงินที่ผมได้นะก็คือสองส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนที่ขายอยู่หน้าร้านนะครับก็คือเปิดท้าย ตั้งขาย เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ ขายหน้าร้านนะครับเสร็จแล้วผมเก็บของเนี่ยผมก็จะถือใส่ถุงพลาสติกนะครับ พลาสติกใสนะเดินขายในตลาดให้พ่อค้าแม่ค้าให้กับคนที่เขายังไม่กลับบ้านนะครับ ผมก็ไปขายขั้นด้านในผมขายได้แปดสิบบาทนะครับ ส่วนผมก็ เอาเงินแปดสิบบาทนั้นรวมกับเงินในกระเป๋านะครับ ที่ขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็บวกกับเมื่อกี้ยี่สิบบาทนะนี่ฮะ เดี๋ยวคราวนี้มานับดูว่ามัน เดี๋ยวต้องไปนับในรถลมแรง ว่ามันได้เงินเท่าไหร่นะครับ เผื่ออ่าใครจะอยากทำอาชีพนี้แล้วจะได้เป็น เป็นเป็นแนวทางไว้นะเป็น เป็นผมทดลองให้ดูนะครับว่ามันมันได้เท่าไหร่นะครับเผื่อใครอยากจะตัดสินใจ มีอาชีพเสริมหรือว่า อ่าออกจากงานประจำนะครับ ถ้าใครที่อยากจะออกจากงานประจำผมแนะนำเลยว่าปลูกอ้อยก่อนเลยครับปลูกอ้อยเยอะๆนะครับปลูกไปเยอะๆเลย ออกมา พออ้อยเราพร้อมคั้นนะ ระหว่างที่อ้อยเรากำลังโตเนี่ยเราก็ อาจจะฝากญาติพี่น้องดูแลหรือจ้างคนดูแลไปก่อนนะครับ แต่ผมบอกแล้วว่ามันมันคุ้มค่านะครับถ้าเรามีอ้อยของตัวเองเนี่ย ต้นทุนเราก็จะต่ำนะครับเราก็จะมีแค่ค่าน้ำมันรถ ค่าขวด ค่า สิ่งที่เราลงทุนในครั้งแรกนะเครื่องหีบอุปกรณ์ภาชนะต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ยโทษโทษโทษ <laughs> ไอ เมื่อกี้ได้ยี่สิบเดี๋ยวนับไปดู อันนี้ครับ อันนี้ผมนับไปแล้วมันเป็นแบงค์ร้อยนะเขาเขาเขามาซื้อจ่ายแบงค์ร้อยผมก็แตกไปแล้วเรียบร้อย อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้อันนี้แบงค์ร้อยห้าร้อยนะครับห้าร้อย พอแบงค์ยี่สิบผมก็ได้ แพ็คไว้บางส่วน นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ห้าร้อยนี่อันนี้หกร้อย หกร้อยแล้วนะครับหกร้อย อันนี้ โอ้ไหลไหลไหล อันนี้หนึ่งสองสามสี่ ใช่ไหมสี่สี่ใบสี่ใบก็แปดสิบ เอามาอีกยี่สิบ นี่ อันนี้อีกร้อยหนึ่ง อันนี้ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแล้วนะครับ เจ็ดร้อยบาทแล้ว เจ็ดร้อยอันนี้เป็นตลาดนัดเช้านะครับเดี๋ยวผมจะไปตลาดนัดเย็นอีกในเจ็ดแล้ว เจ็ดร้อยแล้วนะครับ เจ็ดร้อยอันนี้เจ็ดร้อยแล้ว อันนี้อีกเท่าไหร่ ห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบ หนึ่งร้อย แปดร้อย ในนี้แปดร้อยนะครับ ในนี้ในกองนี้แปดร้อยพอดีเป๊ะนะครับนี่ ในในกองนี้แปดร้อยพอดีเป๊ะครับ แปดร้อยพอดีเป๊ะ ผม ขายของได้ผมซื้ออ่าพวงมาลัยนะครับสิบบาท นะก็จะเป็นแปดร้อยสิบบาท แล้วก็อ่า ผมจ่ายค่าแผงอีกสิบบาทก็จะเป็นแปดร้อยยี่สิบ แปดร้อยยี่สิบครับวันนี้ช่วงเช้าแปดร้อยยี่สิบนะครับ ได้แปดร้อยยี่สิบบาทนะครับ เป็นเป็นแนวทางนะครับไม่ได้ไม่ได้ จะอวดหรืออะไรยังไงมันมันไม่รู้จะอวดได้ไหมมันได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าผมก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะสำหรับ ชุมชนที่มันไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับ ค่าครองชีพแถวนี้ก็ไม่ไม่สูงไม่สูงนะครับไม่สูงเหมือนในเมืองใหญ่นะครับ แกงถุงที่บ้านผมนะครับบ้านพ่อตามายายผม แกงแกงไก่ใส่หน่อไม้นะครับยี่สิบบาทฮะเปรียบเทียบเท่าถุงละห้าสิบในเมืองฮะ <laughs> ปริมาณที่เขาให้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นค่าครองชีพมันมัน เราได้ขนาดนี้ก็ก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้ค่าครองชีพ เลี้ยงดูครอบครัวได้อันนี้คือคือหนึ่งตลาดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมง นะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไป เตรียมของต่อนะครับกลับไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เตรียมของต่อ บ่ายหนึ่งครึ่ง เกือบเกือบบ่ายสองนี่ผมจะต้องถึงตลาดนัดเย็นละตลาดนัดคลองถมนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันนะว่าการตั้งร้านวันนี้ผมจะเอาเต็นท์ไปกางนะ <laughs> ผมจะเอาเต็นท์ไปกางที่ตลาดนัดคลองถม ร่มมัน มันเป็นก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะแต่วันนี้เดี๋ยวเอาเอาเต็นท์ไปกางดูนะครับคลองถมเนี่ยผมไปมาสี่ห้าครั้งแล้วก็เป็นล็อกประจำของผมนะที่ผมประมูลไว้ ทุกครั้งจะกางกางร่มร่มแดงนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะกางเต็นท์นะเต็นท์เขียวนะครับ มันดูดี <laughs> มันดูดีนิดนึงครับ อัปเกรดอัปเกรดว่างั้นเถอะ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเจอกันใหม่ช่วงบ่ายครับผม เออวันนี้ว่าจะไปดูเอพอดีมีปั๊มปตทสร้างใหม่นะใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูนะว่า เขาเก็บค่าที่เท่าไหร่นะครับลงแผงลงอะไรเนี่ยเผื่อถ้าเราสู้ไหวก็อาจจะอาจจะ ไปลงนะครับไปขอลงแล้วก็มีจ้างคนไปขายอย่างเงี้ยหรือเราจะไปขายเองประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ขอให้ได้นะถ้าถ้าได้แล้วเราสู้ราคาค่าเช่าไหวก็ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะขายผมก็จะได้มีจุดขายสองจุด นะครับที่เป็นประจำประจำนะครับแล้วก็จะเป็นวิ่งตามตลาดนัดด้วยหาหลายๆทางครับเหนื่อยครับแต่สู้ๆครับ เหนื่อยเหนื่อยแต่สนุกนะครับอาชีพที่เรารักนะครับอาชีพที่สุจริตเจอกันใหม่ช่วงบ่ายครับผมสวัสดีครับ